เอ้ย หวัดดีต๋อนเจ๊า นี่ 9 จะ 10 โมงแล้วกะ โรงบ่ม อำเภอโรงบ่มปัวเนาะ กลับมาครั้งแรกเหมือนกั๋น พรเปิ้นก็มีความสุข ขี้โกก็อู้ผิด
เอง หวัดดีเจ้า หวัดดีปี๋ใหม่เน่อ คิดถึงเจ๊เหน่งนะๆ
ทำตั๋วดี
ไว้มีโอกาสเฮามาแอ่วตวยกั๋นเนาะ
มีศีล มีศีลมีธรรม นี่
อากาศดีขนาด
เออ กี้โกก็สั่งเอสเปรสโซ่ โกก็ปากอู้ผิด ผิดไปว่าเป๋นอเมริกาโน่ เนี่ย โรงบ่มปัวนะ มีโอกาสก็ได้มาแอ่ว เขาก็ลงทุนนะ ลงทุน ลงเทิน ลงแรง ลงความคิดนะ นี่ก็รถโบราณเนาะ เป๋น 100 ปี๋แล้วก็ เปิ้นก็มาลงมาอวด ตกแต่งไป แล้วคำสอนตี้ดีๆ เนาะ เฮาก็มาผ่อ